ป๋าแหง็มช่วยชาวบ้าน
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดชลบุรีนะครับ นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบห้องฝึกอบรมไอราคอและพิธีเปิดการแข่งขันทักษะฝีมือแรงงานสาขาระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ครั้งที่ 2 ครับ MARA Skill Competition 2021 ที่สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีการผลิตอัตโนมัติและหุ่นยนต์สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 3 ชลบุรี การแข่งขันนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับ 6 สาขาด้วยกันนะครับ แบ่งเป็น 3 สาขาแข่งขันแบบทีม ทีมละ 2 คน ได้แก่สาขาแมคคาทรอนิกสาขา PLC สาขาซ่อมบำรุงหุ่นยนต์ และแบบบุคคล 3 สาขานะครับ ได้แก่สาขาหุ่นยนต์ สาขาเขียนแบบเครื่องกลด้วยคอมพิวเตอร์ หรือว่า CAD สาขาปัญญาประดิษฐ์ ซีลาคอ ผู้เข้าแข่งขันนะครับ เป็นนักศึกษาอยู่ในวิทยาลัยอาชีวศึกษาเขต EEC นะครับ มีอะไรบ้างครับ มีวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC วิทยาลัยเทคนิคชลบุรี วิทยาลัยเทคนิคระยอง วิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรา วิทยาลัยเทคโนโลยี IRCP ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ถ้าได้รับรางวัลชนะเลิศที่1นะครับ จะได้รับรางวัลเงินรางวัล 5,000 บาท พร้อมโล่เกียรติยศจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับ อันดับที่ 2 รับเงินรางวัล 3,000 บาท อันดับที่ 3 รับเงินรางวัล 2,000 บาทครับ
คือต้องยอมรับว่าประเทศไทยเหมือนฮับ อุตสาหกรรมส่งออก หลายๆประเทศทั่วโลกเช่นญี่ปุ่นหรือประเทศต่างๆที่ลงทุนประเทศเวียดนามอินโดมาเลฟิลิปปินส์ต่างๆวันนี้ ความคิดเหล่านั้นกลับกลายมาว่าจะมาลงทุนประเทศไทยเยอะมากขึ้นเนื่องจากนโยบายรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีนั้นในการป้องกันควบคุมแก้ไขเรื่องโควิดนั้น เป็นที่ยอมรับของทั่วโลก แล้วก็การที่เกิดโควิดครั้งนี้ทำให้นักลงทุนต่างประเทศ รู้แล้วว่าประเทศไทยคือเป็นประเทศที่แข็งแกร่งในเรื่องของการช่วยเหลือนักลงทุน เป็นเรื่องของการที่ นำระบบเศรษฐศาสตร์ เดินคู่ระบบสาธารณสุข ไม่ใช่สาธารณสุขนำเศรษฐศาสตร์ถ้าสาธารณสุขนำเศรษฐศาสตร์แปลว่าโรงงานทั้งหมดต้องหยุดการผลิตแล้วก็จะทำให้การส่งออกนั้น ติดลบอันนี้ส่งออกเติบโตถ้างั้นวันนี้เรากำลังบอกว่าสิ่งที่ศูนย์มาลาที่ของ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยที่ท่านอธิบดีแล้วก็ทางท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีพามาเรามาดูกันเนี่ยที่มีการแข่งขันกันอยู่ทุกวันเนี่ย เป็นศูนย์ที่เราจะผลิต นะครับ นักเรียนผลิตจากพี่น้องผู้จะทำงานในภาคของ skill ที่เป็น new skill เป็น skill ใหม่ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีพยายาม ดำริตลอดเวลาสั่งการตลอดเวลาว่าการที่เรา จะเป็นผู้นำ ในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆหรือจะเป็นผู้นำในเรื่องของเศรษฐกิจการส่งออกเนี่ย เราจะต้องมีการ upskill reskill และ new skill เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะถ้าเราไม่มี new skill เนี่ยเราก็จะตามหลังคนอื่นๆเขา วันนี้เนี่ย การที่ผมเป็นนักลงทุนยกตัวอย่างผมจะมาลงทุนในประเทศไทย ถ้าบุคลากรไม่เพียงพอนี่คือทรัพยากรบุคคลที่ขาดไป แต่ทรัพยากรในเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเราทำได้แต่ทรัพยากรบุคคลเรากลับกลายว่าไม่มีเขาก็ไม่มีลงทุนถูกไหมครับวันนี้เราถึงบอกเราต้องเดินคู่กันให้ได้ในระบบของเศรษฐศาสตร์เดินคู่สาธารณสุขและพร้อมกับการพัฒนาเรื่อง new skill ต่างๆที่ต้องมาใช้ ในโลกปัจจุบันนี้ระบบโลกของ 4.0 ที่รู้ๆกันอยู่นะครับ
วันนี้การแข่งขันวันนี้ ก็เป็นการตั้งโจทย์เพื่อตอบโจทย์ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ให้เชื่อมกับ
ครับ
สิ่งที่จะใช้ในนั้นหรือเปล่าครับ
สิ่งที่พื้นที่ EEC นะครับเป็นพื้นที่หลักที่ 12 อุตสาหกรรมเป้าหมายเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวกับ New Skill ทั้งนั้น ในเรื่องของ โรงไฟฟ้าเกี่ยวไฟฟ้ารถไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือต่างๆที่เกี่ยวเรื่องระบบไฟฟ้าเรื่องของเทคโนโลยีที่จะเข้ามาใช้ทั้งนั้น เราไม่ใช่อุตสาหกรรมแบบ ทางโซนสมุทรสาคร อุตสาหกรรมทางโซนสมุทรสาครเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวพวกอาหารทะเลแช่แข็งพวกนี้ก็เป็นพวกเรื่องของการบรรจุภัณฑ์ แต่ของเราเป็นอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ 12 เป้าหมาย
ครับ ท่านพูดถึงการส่งออกว่าเติบโตมากการส่งออกมีความสำคัญยังไงกับการพัฒนาฝีมือแรงงานครับ
อ๋อแน่นอน การที่เรา มีบุคลากรทรัพยากรบุคคล ซึ่งอนาคตเนี่ยกระทรวงแรงงานก็ทำ MOU ร่วมกับกระทรวงศึกษาแล้วว่าอาชีพในอนาคตเนี่ย จะขาดอาชีพอะไร อุตสาหกรรมเป้าหมายเช่นอาชีวะจะต้องเปิดอะไรเพิ่ม ลดแผนกอะไรเพิ่มแผนกอะไร กระทรวงแรงงานจะต้องเป็น กระทรวงเศรษฐกิจแรงงาน เป็นผู้ชี้นำ ในเรื่องของเศรษฐกิจว่าข้างหน้าเศรษฐกิจอะไรจะโต เป็นการวิเคราะห์แล้วก็การป้อนบุคลากรพี่น้องผู้ใช้แรงงานเข้าไปอุตสาหกรรมนั้นๆนี่คือสิ่งที่เราต้องเรียนรู้กับโลกสมัยใหม่นะครับ
วันนี้ถ้ามาดูแล้วอิมแพคใจไงบ้างครับ
ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราดูแต่ในทีวี หรือสิ่งที่เรารู้จากท่านทิบดีหรือจาก หลายๆท่าน ที่บอกเราเนี่ยเราได้เห็นกับตาแล้วว่า มันเป็นอะไรที่ยากเราต้องยอมรับว่าบางครั้งเราก็สู้น้องๆเขาไม่ได้ เพราะเราไม่ได้มีความถนัดในเรื่องพวกนี้ผมพยายามบอกทุกตลอดเวลาบอกท่านทิบดีว่า ฝึกเข้ามาเยอะๆฝึกเป็นครูแม่ไก่ นะฝึกครูแม่ไก่คือน้องก็เป็นอยู่แล้วก็ฝึกคนขึ้นมาเติมขึ้นมาเติมขึ้นมานะฮะ
ผมขอ exclusive ท่านหน่อยครับ ผมทราบว่าตอนที่ท่านเป็นสสอยู่ แอบมาดูงานที่ EEC ที่บ่อยมาก พอมาเป็นรัฐมนตรีแล้วนี่ไอสิ่งที่คิดไว้ตอนเป็นสสได้นำมาใช้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วหรือยังครับ
คือเราคิดว่า วันที่เราดูกับวันนี้ โลกมันไปเร็ว อุตสาหกรรมมันไปเร็วกว่าวันนั้น วันนี้เราเข้ามาเราเห็นอะไรที่เรามาดูโดรนที่สามารถ ดูแลศัตรูพืชได้หมด10 ไร่ใช้เวลาแค่10 นาที จากเมื่อก่อนเราต้องใช้แรงงานคนเดินพ่น10 ไร่นี่ใช้เวลากี่วันแต่นี้โลกเทคโนโลยีทันสมัยแต่เรามีต้นทุนเราก็พยายามผลิต ให้หาเทคโนโลยีต่างๆมาช่วยแล้วก็ทำให้ราคาต้นทุนเนี่ยลดลงเกษตรกรอาจจะไม่มีกำลังวันหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นภาคของกระทรวงมหาดไทยหรืออบจ.ซื้อเอาไว้ แล้วให้เกษตรเช่า ใช่ไหมคือมันต้องยอมรับว่าบางทีเกษตรกรไม่สามารถที่จะซื้อโดรนมาทำงานได้ แต่สามารถหน่วยงานรัฐสามารถซื้อได้ แล้วก็ปล่อยให้ทางสมาคมหรือเกษตรกรเช่าไปเวียนกันไปมันก็ทุ่นแรงลดกำลังต้นทุน <coughs> การผลิตปลูกข้าว จะได้ถูกลง ข้าวราคาตลาดถูกลงแต่ต้นทุนเราถูกลงมันก็ market cap ช่วงของกำไรแก้มก็มากขึ้นเท่าเดิมนะฮะ
ณวันนี้ท่านไม่ต้องแอบมาดูแล้วครับเป็นรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยอาหารเสริมป๋าแหง็มครับเจ้านายปูนปูน